สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเหมาะมากเลยสำหรับคนที่ชอบทานเห็ดฟาง และอยากที่จะเพาะเห็ดฟางจำหน่าย แต่ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณคุณคมสันศรีสว่าง ประธานแปลงใหญ่พืชผักบ้านนนจันทึกตำบลใหม่นาเพียงอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่น ที่ได้มาสาธิตในการเพาะเห็ดฟาง ดอกเห็ดมีขนาดที่โตและมีรสชาติที่หวาน สามารถเก็บจำหน่ายได้กิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท แค่จำหน่ายในหมู่บ้านก็ไม่พอขายแล้วค่ะ ก่อนอื่นเลยเราไปดูกันค่ะว่าวัตถุดิบที่ต้องเตรียมนั้นมีอะไรบ้าง ฟางข้าวอัดก้อนหกก้อน เชื้อเห็ดฟางหนึ่งถุง รำข้าว ขี้วัว ฟางข้าว และน้ำ ให้เราฉีกเห็ดฟางเป็นชิ้นเล็กๆ ผสมด้วยรำ การใส่รำเนื่องจากรำจะเป็นอาหารและช่วยกระตุ้นให้เชื้อเห็ดเจริญดีในระยะแรกๆค่ะ เรามาเริ่มต้นเพาะเห็ดฟางจากฟางข้าวอัดก้อนกันค่ะ ชั้นแรกเราวางฟางข้าวอัดก้อนสามก้อน แล้วโรยด้วยขี้วัว ซึ่งขี้วัวเป็นอาหารเสริมเพื่อเพิ่มผลผลิตเห็ดฟาง จากนั้นโรยด้วยรำข้าว แล้วโรยด้วยเชื้อเห็ดฟางและรดน้ำ ชั้นที่สอง วางฟางข้าวอัดก้อนสองก้อน ทำเหมือนชั้นแรกค่ะ โดยโรยขี้วัว
แล้วไปเลยค่ะไก่บ่มีแล้ว
แล้วก็โรยด้วยรำข้าว จากนั้นก็โรยด้วยเชื้อเห็ดฟาง แล้วก็รดน้ำ ในชั้นที่สามเราจะวางฟางข้าวอัดก้อนหนึ่งก้อน ทำเหมือนชั้นที่หนึ่งโดยโรยขี้วัว
ได้เมื่อออกอะไรก็ได้เมื่อเรารู้ว่ารู้ตัวกล่อง
และโรยด้วยรำข้าว ตามด้วยเชื้อเห็ดฟาง จากนั้นเราก็คลุมฟางข้าว
สี่ห้ากองก็ได้ เนี่ยรอบสุดท้ายก็คุมฟางบางๆครับ แค่พรางเสียงไม่ให้เสียงกระทบโดยตรง
แล้วก็รดน้ำค่ะ รดน้ำเช้าเย็นเป็นประจำทุกวัน ประมาณ สิบห้า วัน เราก็เริ่มเก็บดอกเห็ดได้แล้วนะคะ หลังจากเก็บดอกเห็ดหมดแล้ว อย่าเพิ่งทำลายกองฟางนะคะ ให้เรารดน้ำเพื่อเพิ่มการย่อยสลายของฟางข้าว หรือถ้าไม่รดน้ำก็หมักทิ้งไว้ค่ะ จะได้กองปุ๋ยหมักไว้สำหรับใส่ต้นไม้หรือใส่พืชผักของเราอีกด้วยนะคะ ถ้าบ้านไหนมีฟางข้าวอัดก้อน มีขี้วัว มีรำข้าว เพียงแค่เราไปซื้อเชื้อเห็ดฟางก้อนละ สิบห้า บาทถึง ยี่สิบ บาท นำมาเพาะเห็ดจำหน่าย กำไรเห็นๆเลยนะคะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อผู้อื่น อย่าลืมกดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ